ยิ่งศักดิ์ก็จัดมา อร่อยอย่างยิ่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 ง
เอาละครับ เรามาเริ่มลงมือทำเมนูไข่จานนี้กันดีกว่า โดยเริ่มจากการใช้ไข่ไก่สูตรโอเมก้า 3 ตีให้เข้ากันจนขึ้นฟูดี จากนั้นใส่เห็ดหอมแห้งที่นำไปต้มแล้วหั่นบางๆ มาคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นให้ตั้งกระทะอุ่นน้ำมัน พอร้อนได้ที่ให้เทไข่ลงเจียวจนสุกเหลืองทั้งสองด้าน ใช้ตะหลิวตัดไข่ให้เป็นชิ้นพอคำ ตักใส่จานพักไว้ จากนั้นตั้งไฟต้มกะทิกับน้ำจนเดือดได้ที่ ให้ใส่พระเอกของเมนูนี้อย่างข่า และเนื้อไก่ ต้มจนสุกและมีกลิ่นหอมฉุย จากนั้นนำไข่เจียวเห็ดหอมที่ทอดเตรียมไว้ ลงต้มสักครู่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอได้ที่ให้ปิดไฟ เติมน้ำมะนาว และพริกขี้หนูสวน ตักใส่ถ้วย โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ และช่อผักชี เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com.